อาจารย์เหมียว ไอ้มายุ่งอะไรแมวหน้าโง่เออนายไม่มีสิทธิ์จะมาอยู่บนโต๊ะของครูเจ้านายเหมียวนะออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้นี่มันถิ่นของข้านี่แน่เออจำไว้ฉันจะเอาพวกมาตีแกเออเออเหมียวเหมียวทำแก้วแตกไอ้หนูก็จะเอาพวกมาตียังไงดีเจ้านายเออเหมียวไม่ได้ตั้งใจนะเออทำยังไง เหมียวเป็นอะไรนะคือว่าคือว่าเหมียวเป็นอะไรเงียบๆหน่อยอาจารย์กำลังสอนเออคือว่าเหมียวเหมียวมีเรื่องจะบอกเจ้านายแต่ถ้าบอกแล้วเจ้านายจะโกรธเหมียวไหมแล้วคุณครูของเจ้านายจะโกรธเหมียวไหม มีอะไรก็บอกมาตรงๆสิเหมียว คือคือว่าเหมียวเห็นหนู อยู่บนโต๊ะของครูเหมียวก็เลยเหมียวก็เลยอะไร เหมียวก็เลยไปจับหนูให้ก็ดีแล้วนี่เหมียวแต่ว่า แก้วมันแตกอะสิ ฮะอะไรนะใครทำอะไรแตกนะ midori เธอทำอะไรนะ เออคืออะไรเหมียวบอกดีๆอะไรพูดมาตรงๆเดี๋ยวนี้เธอไม่ตั้งใจฟังที่ครูสอนเลยใช่ไหม เออเออคือว่าเหมียว midori เธอจะต้องโดนครูทำโทษ เดี๋ยวนี้อ๋อเจ้านายหนีครูเถอะแล้วสรุปเธอทำอะไรหนีกันเถอะตอนนี้คุณครูจะทำโทษแล้วไม่ได้นะเหมียวเราต้องบอกคุณครูไปเออเออเหมียวเหมียวผิดไปแล้วเดี๋ยวค่อยบอกวันหลังละกัน เหมียวซังสรุปเธอทำอะไรเนี่ยบอกครูมาเดี๋ยวนี้นะเออเหมียวไม่พร้อมจะบอกตอนนี้อะคุณครูคุณครูต้องใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งทำหน้าโหดครูไม่ได้ทำหน้าโหดอะไรเลยนะแต่เสียงคุณครูเออนั่นน่ะสิยังไงดีล่ะพี่จ๋าอ่าพี่จ๋าเหมียวทำให้คุณครูโกรธแล้ว อ๋อเธอทำให้คุณครูโกรธแล้วเหรออย่างนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วแหละบรรลัยแล้วเออฉันไปก่อนละอ่าเจ้านาย ยังไงดีล่ะเนี่ยสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม ROBLOX นั่นเองยาฮู หลังจากที่แมวนะคะแมวน้อยผู้น่ารักของเราได้ทำแก้วตกแตกดังเพลงอ๋อเหมียวไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย นั่นแหละเธอก็ทำแตกนั่นแหละเหมียวเออฉันซีมองเทงไปแล้วพี่จ๋าทำไมพี่ไม่ระวังโอ้โหหลังจากที่ทำแก้วแตกนะคะเหมียวซังก็พยายามหนีคุณครูซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหนีทำไมเนี่ยเหมียวเออเหมียวแค่อยากจะไปทำใจก่อนทำใจอะไรเราทำอะไรผิดเราก็ต้องบอกไปตรงๆสิเออแต่ว่าคุณครูตอนนี้คุณครูดูอารมณ์ไม่ค่อยดีอะเจ้านายเรากลับบ้านไปก่อนดีกว่านะ เหมียวซังสรุปแล้วเธอทำอะไรยังไงบอกครูมาเดี๋ยวนี้เออคุณครูตามมาไวจังจะบอกหรือไม่บอกเหมียวซังเออเธอก็บอกเข้าไปสิจะได้จบจบเรื่องเหมียวทำอะไรก็ต้องยอมรับไปสินั่นเรนั่นเรเธอก็ต้องบอกครูไปนะเธอจะปิดความลับนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ล่ะเออไปเถอะเจ้านายที่นี่มันแปลกๆแล้วโอ้โหตอนนี้ไม่รู้เธอจะหนีอะไรไปโอ้โหดูข้างหน้า อันนี้มันกล่องอะไรกันกระป๋องโค้กถือดีๆเออถือดีๆอะไรล่ะเหมียวเราต้องเหยียบดีๆโอ้โหเจ้านายเจ้านายยืนปริมมากเลยนะเนี่ย ดูแล้วนะคะน้ำนี้จะโดนไม่ได้ค่ะเอาไปกันเลยดีกว่ากลับบ้านก็กลับบ้านก่อนก็ได้เออนั่นมาทางออกแต่ทางออกมันนั่นไงเหมียวครูไม่ให้เธอออกหรอกเธอต้องบอกมาเดี๋ยวนี้เข้าไปในห้องคณิตศาสตร์เดี๋ยวนี้แล้วไปยอมรับผิดซะเออนี่มันห้องอะไรเนี่ยเออน่าจะเป็นห้องคณิตศาสตร์นะเหมียวแต่ว่าเออห้องแห่งนี้ทำไมมันพิลึกกึกกือไปหมดเลยอ่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียวเอออันนี้เครื่องหมายอะไรเนี่ยเครื่องหมายกากบาทใช่ที่ไหนล่ะเครื่องหมายบวกอืมน่าจะเป็นเครื่องหมายคูณนะแล้วอันนี้ล่ะเครื่องหมายเท่ากับนี่เลขอะไรเลขเจ็ดแล้วนายจะถามเหมียวทำไมโอ้สรุปเหมียวเธอจะบอกครูได้หรือยังอย่าทำให้ครูโมโหเธอไปมากกว่านี้นะถ้ายังไม่บอกครูครูจะจับเธอโยนลงไปในบ่อน้ำสีชมพูนั่นเออครูจ๋าอย่าทำอะไรเหมียวเลยโอ้โหนี่รู้สึกจะเป็นเครื่องคิดเลขนะคะเนี่ยเอ๊ะเครื่องคิดเลขอ่ารู้แล้วค่ะต้องกระโดดไปตรงสีที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะนั่นก็คือสีเออสีอะไรล่ะเนี่ยเหมียวน่าจะเป็นสีเทาๆนะโอเคผ่านเรียบร้อยนี่คืออะไรจุด save แล้วต่อไปกระดานดำมันนั้นช่างมันแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ่ะน่าจะเป็นขวดน้ำคุณธรรมเออขวดน้ำคุณธรรมมาอยู่อะไรที่นี่ล่ะอืมนั่นนะสิเจ้านายอึ๊บอึ๊บเอาละไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เหมียวอย่าหนีครูได้ไหมเนี่ยครูต้องวิ่งตามเธอมาจนเหงื่อตกมาแล้วแล้วนี่จะไปไหนอ่ะอ่ะเหมียวเหมียวแค่จะมาเข้าห้องน้ำอืมรีบๆเข้าไปซะแล้วรีบออกมาบอกครูนะว่าเธอทำอะไรผิดอ่ะอ่ะเหมียวเดี๋ยวเหมียวมานะฮะโอ้โหตอนนี้นะเข้ามาหลบในห้องน้ำแล้วเออเธอรีบปีนไปแล้วอันนั้นไม่ใช่ครูเธอนะเขาเป็นฝาแฝดที่โคลนนิ่งมาน่ะใช่แล้วล่ะ midori ตามพี่มาเร็วโอ้อย่าเหยียบหน้าฉันนานสิฉันหายใจไม่ออกแล้วนะตอนนี้เออเจ้านายโอ้เธอเหยียบหน้าฉันอีกแล้วนะเนี่ยเออไปเถอะเจ้านายตอนนี้นะคะก็ปีนเข้ามาในห้องน้ำแล้วสรุปนั่นครูเราหรือเปล่าเนี่ยเหมียวเออเออเหมียวก็ไม่แน่ใจแต่ยังไงเราก็ต้องบอกเออทางนั้นไม่ใช่นะ midori ยังไงเราก็ต้องบอกครูนะเหมียวอ่ะแล้ว midori รอพี่ก่อนตอนนี้นะคะเข้ามาในวงกตห้องน้ำซึ่งอันนี้เป็นอะไรเนี่ยกำแพงหรือเปล่าได้เวลากระโดดลงฮึบนั่นไงนั่นไงโอ้โอ้โอ้รอพี่ก่อนสิแล้วเร็วเข้า midori ตอนนี้ครูตามเธอมาแล้วเออนั่นมันครูไม่ใช่หรือเจ้านายน่าจะใช่นะเอออย่าไปฟังเขาสิ midori เร็วๆเออโอเคค่ะอันนี้อะไรเนี่ยมุดโอ้โหพี่สีม่วงเท่งตรงนั้นแล้วแขนกระจายเลยเออพี่จ๋าโอ้โหเออยังไงยังไงโหมันปิ่มมากแล้วยังไงเนี่ยเข็มหมุดโดนไปแม้แค่ปลายนะคะรับรองต้องไปเกิดใหม่อีกแล้วตามมาแล้ว midori กระโดดตามค้อนนี่มาเลยโอ้โหนี่น่าจะเป็นห้องการงานและพื้นฐานอาชีพนะเนี่ยห้องงานช่างหรือเปล่าน่าจะใช่นะเจ้านายค้อนอะไรมาปักดิน โอ้โหหือนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไรแต่จะไปแล้วห้ามโดนไอ้กลมๆนี้นะคะไอ้ตุ่มๆนี้มันคืออะไรกันเนี่ย ตีนตุ๊กแกหรือเปล่าเจ้านายโอ้โหไปเลยค่ะตอนนี้ไต่ไม้นี้ไป พี่จ๋าโอ้โหพี่ตายอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะนั่นมันอะไรนั่นมันหยอยนี่นะหยอยรอเราก่อนอ่า midori โอ้โหหยอยหยอยล่วงไปแล้ว midori เธอไปได้ยังไงนะ เราพยายามประมาณร้อยรอบนี่หยอยเธอต้องเดินปิ่มๆตรงนี้เออหวาดเสียวมากนะคะเราต้องรอจังหวะนะคะอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยเครื่องมือช่างอะไรสักอย่างแน่นอนเออรอก่อน รอตอนนี้นะไม่รอแล้วไม่รอแล้วยังไงไปเลยดีกว่าตอนนี้ต้องเดินทรงตัวนะคะเนี่ยในไอะไรเนี่ยฐานไม้เหรอ แผ่นไม้ที่ใครก็ไม่รู้มาตอกเอาไว้ แต่ดูแล้วมันไม่มั่นคงเลยนะเหมียวซัง อืมเหมียวก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้านายอย่าชวนคุยสิเดี๋ยวก็ตกกันพอดีโอ้โห เอาแล้วฮึบถึงแล้วและนี่คือกระดานดำเออ กระดานดำนี้มัน มันไม่โอเคเลยนะเจ้านายดูข้อความที่ขึ้นสิเออน่ากลัวจริงๆโอ้โหตอนนี้นะคะมีข้อความเตือนเรามาแล้วรีบไปดีกว่า อ่ะนี่มันอะไรกัน เออนั่นน่ะสิเหมียวไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไงดีเอาไงดีลุยไปเลยเออเออเร็วๆ midori เห็นไหมกระดานดำนั้นอ่ะมันเป็นกระดานมรณะนะอย่าไปโดนมันเข้าล่ะเออแล้วคุณคือใครคะเนี่ยฉันเป็นตัวโคลนนิ่งเอออะไรคนนงโคลนนิ่งอะไรเนี่ย แล้วใครมาทำน้ำหกแถวนี้อึ๊บ น่าจะเป็น คนที่ทำความสะอาดนั่นแหละเจ้านายเขาอาจจะมาทำน้ำหกแถวนี้โอ้โหทางออกก็ปิดทุกทางเลยนะคะเนี่ย เออนี่มันอะไรกันเนี่ย อย่าโดนเชียวนะถ้าโดนปุ๊บแน่นอน ต้องหัวกระจุยกระจายเหมือนเศษข้าวของที่กองอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย โอ้โห ต้องเดินอย่างระวังเลยนะคะถ้าโดนไอ้แง่งๆนี้มันจะต้องโดนเราหรือเปล่าคืบ เออเจ้านายนั้นมัน หัวของหยอยซัง หยอยซังเธออะไรเนี่ยเออ midori ขอให้เธอโชคดีนะ ถึงแม้จะมีแค่วิกของฉันแต่ฉันก็จะให้กำลังใจเธอเอาไปไปกันต่อนะคะนี่คือโต๊ะเรียน ความเป็นจริงเราจะกระโดดข้ามโต๊ะเรียนอย่างนี้ไม่ได้นะ อึ๊บ แต่ว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน เอาล่ะ อันนั้นมันเก้าอี้ของอาจารย์โอ้โหอาจารย์เราน่าจะไม่ไม่อยู่ที่นี่แล้วล่ะเหมียวซังเออกระดานดำอีกแล้ว เออน่ากลัว เจ้านาย ไปกันเถอะอย่าไปดูมันเลยเดี๋ยวมันเห็นเราไม่ทันแล้วล่ะเหมียวเราดูกันไปนานแล้วอ่ะไป ไปกันต่อเลยนะคะตอนนี้นี่ห้องอะไรเนี่ยโอ้โหตู้โค้กกินได้หรือเปล่าริง โอ้ไม่ออกมานะคะ รู้สึกว่าจะมีลาวาเข้ามาในห้องเรียนนะ ไม่น่าจะใช่ลาวานะเจ้านาย น่าจะเป็นคราบเลือดมากกว่า ดูสิ มันถูกขังอยู่ในห้องนี้ โอ้ยน่ากลัวอีกแล้วนะเหมียว ยังไงดีล่ะ เจ้านายกระโดดดีๆนะ ไม่งั้นนะจมกองเลือดแน่ อ่ะ ไป ไปดีกว่าเหมียวค่ะ โอ้โห นั่นอะไร นั่นอะไร เสียงอะไรได้ยินหรือเปล่า อะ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  ถ้าหลงเข้ามาในห้องนี้แล้วสินะเหมียวซัง สรุปเธอทำความผิดอะไร บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห เจ้านาย มันไม่น่าจะใช่อาจารย์ของเจ้านายนะเนี่ย คุณครูไม่น่าโหดขนาดนี้ ใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละ คนนั้นมันไม่ใช่ครูของเธอนะ ตอนนี้เธอต้องหาทางออกให้ได้ ฉันเป็นโคลนนิ่งอีกหนึ่งตัว เออใช้ดับเพลิงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เธอต้องเข้าไปในตู้เหล็ก เออ ตู้เหล็กไหนกันล่ะ ไม่รู้ว่าเหมียวซัง ทางออกก็ออกไม่ได้นะคะ เอาแล้ว ยังไงดี ตู้เหล็กมันมีตั้งเยอะ นั่นแหละ เธอหาเอาสิ ไหนล่ะ ไหนล่ะตู้เหล็ก ลองกระโดดกระโดดดูไปแล้วกันนะคะ น่าจะมีช่องไหนที่เข้าได้แล้วกัน กระโดดไปดู เออ กระโดดไปสิเจ้านาย แล้วตู้ไหนล่ะ เออ ก็บอกแล้วไงว่าให้หาเอา มาถามแล้วใครจะตอบได้อ้าว ก็ฉันก็ไม่รู้เนี่ย ฉันถึงได้ติดแงกอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไม่รู้จะออกทางไหนนะคะเนี่ย ดูทางออกอีกทีนึงเออเออออกไม่ได้จริงๆด้วย เอาไงดีเหมียวเออหรือว่าเราจะถูกขังในนี้ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วตอนนี้ ยังไงดี โอ้ลองเช็คนะ เอ้าเข้าได้เฉย เอองงมากเลยเจ้านาย เออ นั่นน่ะสิ ฉันก็งงเหมือนกันเหมียวซัง พอเข้ามาแล้วก็มาโผล่ตรงนี้เฉย <laughs> นี่มันโรงเรียนอะไรกันเนี่ย เออ ไปกันต่อเถอะค่ะอย่ามัวแต่สงสัย งงไปหมดแล้ว ไม้ถูพื้นอันนี้ มัน มันแลดูไม่แข็งแรงเลย อ่ะ ไปไปไต่ตู้ขนมนี้ไปฮึบ เอาแล้วค่ะ ต้นไม้ แล้วก็ถังดับเพลิงนั้น เออ ไป ถึงแล้ว เออ โรงเรียนอะไรเนี่ย โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เหมียว เราจะออกไปได้เปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เออ โอ้โห ด่านนี้ช่างยาวไกลเหลือเกิน นี่อะไรเนี่ย แท่งไม้ รู้สึกว่าโรงเรียนนี้จะโดนน้ำท่วมแล้วเนี่ย น่าจะใช่นะเจ้านาย เดินดีๆนะคะ โอ้โห นักเรียนคนอื่นๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มีกริ่ง มีสัญญาณเตือนภัยนะ แต่ว่ากริ่งไม่ดัง เออไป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 อย่ามัวแต่ลีลากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็แท่งไม้ อ้าว แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย น่าจะกระโดดแล้วก็ โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แล้วมาอยู่ในด่านนี้นะคะเนี่ย ทางออกมันน่าจะอยู่ในรูนั้น แล้วยังไงล่ะ กระโดดขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะ เออ ยังไงดี เตะไปก่อนแล้วกัน อึ๊บอึ๊บ นี่ นี่ เตะไปก่อน ความเป็นจริงอย่าไปเตะโต๊ะที่โรงเรียนอย่างนี้นะ เออ โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อ น่าจะเกี่ยวกับถังไม้นี่นะ เอาถังไม้ดีกว่า เห็นไหมกล่องไม้นั้นไปกล่องไม้ลากไปเลย เออ ลากได้ ลากได้ อึ๊บ ได้แล้วล่ะเจ้านาย ตึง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 โอ้โห ดูท่าตึงตึงไปเลยดีกว่าอึ๊บ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ข้างหน้ายังไม่จบไม่สิ้นนะคะเนี่ยอึ๊บ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นทางไปโรงอาหารหรือเปล่า เจ้านายรู้ได้ยังไง เดาเอาสิเหมียว ไม่น่าจะใช่นะ โอ้โห ไอ้แท่งแดงๆนี้ กระโดดไปเลย อึ๊บ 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 โอ้โห ไอ้นี่ น่าจะต้องเดาแหละ อุ๊ย ถูก ไง ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายแล้วกัน ซ้ายแล้วกันเจ้านาย ต่อไปขวาเชื่อเหมียว โอเค ขวา อ่ะ สุดท้ายขวานะเจ้านาย โอ้โห ถูกด้วย เหมียวเธอเดาเก่งมาก เออเหมียวก็เก่งอย่างนี้แหละเจ้านาย อ่ะ ต่อไปค่ะ ด่านอะไรนี่มันบ่อน้ำโสโครน โสโครก โสโครน เออจ้างมันเถอะ เจ้านาย กระโดดดีๆนะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไต่กล่องแดงๆนี้ไป กระโดดฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่ะ ไปเลยค่ะ ไปที่ช็อกโกแลตอันนี้ ช็อกโกแลตอะไรเนี่ยไม่มียี่ห้อด้วย ไม่รู้เหมือนกันเหมียว ไม้บรรทัดนี่ก็เหมือนกันไม่มีตัวเลขเลย โอ้โห ไปเลยค่ะ ตอนนี้ ดินสอ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วไงต่อ ไต่ไปที่ยางลบแล้วกัน อึ๊บ เออเออโดดดีๆนะ อึ๊บ อึ๊บ เออ ถึงแล้วเหมียว เข้าไปเลยในช่องดำๆนั่น โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ใครมาทำส้วมแตกแถวนี้เออแต่มันไม่ใช่ห้องน้ำอืม นั่นน่ะสิ มันไหลซึมมาไงเหมียว เออ น้ำอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแหละเจ้านาย อืม แล้วแต่จะคิดเหมียว ไป เราไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ ฮึบเปิดประตู เอ๊ะ เออ นี่มันหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เออนั่นน่ะสิเหมียว เป็นเท่าไหร่ ตอบให้ถูก ตอบไม่ถูกไม่ได้ไปนะไฟ เอออ่ะอ่ะอ่ะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะนิ้วมีหนึ่งนิ้ว นิ้วหนึ่งนิ้วบวกกับหนึ่งนิ้ว โอ้ยเป็นสองไงเหมียวเออนั่นแหละเป็นสองไปได้ไปได้ โอ้โห ไปแล้วนะคะ อะไรจะโหดแท้เออไม่รู้เหมือนกันเจ้านายเออเหมียวก็แค่นับเลขไม่เป็น เหมียวเธอต้องหัดนะนับนิ้วสิอ่ะนิ้วเหมียว นิ้วเหมียวไม่ค่อยมีเลย โอ้โห นี่อะไรเนี่ยอึ๊บเออนี่มัน นี่มันสระมรกต โอ้โหสระมรกตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะไม้หินอ่อนหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะเนี่ยอึ๊บอ่ะไปกระโดดไปเลย ตอนนี้นะคะ ไปแล้วไปแล้ว เออ หวาดเสียวเหลือเกินอ่ะตู้โค้กโรงเรียนนี้ขายน้ำอัดลมได้ไงเนี่ย เขาไม่ให้เด็กกินน้ำอัดลมนะ เพราะมันมีพิษ ใช่ใช่เหมียวเคยฟังมา เอาเหรียญไปแช่ในน้ำอัดลมนะ ตื่นขึ้นมาเหรียญหายไปเลย หายไปไหนอะเหมียว อ่ะไม่รู้เหมือนกัน น่าจะละลายสลายหายต่อยไปกับน้ำอัดลมนะโอ้โหมันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เขาว่ากันว่าอย่างนั้น ก็กินน้ำผลไม้ดีที่สุดนะเจ้านาย แล้วก็กินน่องไก่อันนี้ด้วย โอ้โห ส้ม ไป ไปเลยดีกว่า อย่าเพิ่งมากินอะไรของแปลกๆตรงนี้ แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะเจ้านาย น่าอร่อย โอ้โห เหมียว เธอนี่กินทุกอย่างจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่มันนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรไม่รู้ตารางหมากฮอตสีชมพูนะคะไปเลยฮึบไอเส้นสีชมพูนั่นไป นั่นมันกล้องวงจรปิดนี่นะอ่าฉันจับตาดูเธออยู่นะแมวสรุปเธอทำอะไรผิดเออเหมียวเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ยเหมียวทำอะไรผิดก็ต้องบอกสิโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะออกมานอกโรงเรียนแล้วนะคะอ่ะกระโดดไปเลยแท่งสนิมอันนี้เออ โดนปุ๊บตายแน่นอนไปแล้วค่ะ กระโดดฮึบ ฮึบ ฮึบอ่ะไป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 ต่อไปเลยค่ะ อะไรเนี่ยนี่มัน นั่นมันหัวใหญ่สร้างนี่เจ้านายอืมใช่แล้วแหละแต่ตอนนี้เราออกมานอกโรงเรียนแล้วนะ เออนี่อะไรเนี่ยทางแท่งไม้แท่งไม้แท่งไม้เออค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ไปเออไงดี กระโดดดีๆนะคะตอนนี้เออ เออเออไม้นี้มันแลดูไม่ค่อยมีจุดศูนย์ถ่วงเท่าไหร่เลยนะเจ้านาย ถูกต้องแล้วเหรอเหมียวดูสิมันตั้งขนาดนี้ถ้าเราเซไปนิดนึงเนี่ยรับรองสีม่วงเท่งตายสนิทแล้วนะเนี่ยเออนั่นมันน้ำอะไรกัน ที่นี่มีน้ำเต็มไปหมดนะคะ อ่ะดูเหมือนจะเข้าไปในสวนนี่แหละเอออย่าโดนต้นหญ้านะเจ้านายต้นหญ้านี้มันไม่น่าไว้วางใจเจ้านายระวังขอบตัวของเหมียวด้วยนะ <laughs> มันยากตรงเธอนี่แหละเหมียวติ่งเธอเนี่ยติ่งเธอเนี่ยฮะหางเธอเนี่ยควรจะเก็บนะอืมเหมียวขอโทษนะเหมียวจะหุบหางเอาไว้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่มันสนามเด็กเล่นเหมียวชอบเล่นสไลเดอร์อ้าวไปไปนี่อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันฐานทรงตัวอีกแล้วนะคะน่าจะเป็นตอไม้อะไรสักอย่างนะ หืมทรายข้างล่างนี่ก็โดนไม่ได้เออต้องไต่ตรงนี้ไปตรงนี้แล้วกันอึบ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 อืมไปต่อเลยเหมียวขึ้นไปที่สไลเดอร์กันดีกว่านะคะตอนนี้เออไต่ผู้คนโรงเรียนนี้หายไปไหนกันหมดเนี่ยได้เวลาสไลเดอร์แล้วเหมียว เหมียวชอบสไลเดอร์โอ้โหดูโรงเรียนนะคะช่างกว้างใหญ่ไพศาลโรงเรียนนี้มันกว้างอะไรขนาดนี้เนี่ย อืมนั่นน่ะสิเจ้านายไปกันเถอะโอเคค่ะได้เวลาสไลเดอร์แล้วห้าสี่สามสองเออมันไม่สไลด์เดินสไลด์แล้วกันเดิน เดินสไลด์ไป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 ต่อเลย นี่อะไรเนี่ยหินเหรอ หินสี่เหลี่ยมนะคะที่ปูในสวนนั่นเองอ่ะกระโดดอึ๊บ ฮึบ ฮึบเอาแล้วไปเลยเหมียวได้เวลาแล้วแหละน่าจะออกได้แล้วแหละโรงเรียนเราเนี่ยอึ๊บเย่โอ้โหนี่อะไรเสาไฟฟ้าล้มมาละสิโอ้โห อึ๊บ แท่งสนิมอันนี้นะคะมันก็มาขวางเกะกะเราเหลือเกินเออเฉียงแล้วกันเฉียงเฉียงเป็นการกระโดดที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะอึ๊บกระโดดหนีซากสนิมอันนี้ เกลอะมากเออ แล้วเสาไฟอะไรมีสนิมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะงงๆนะเนี่ยเออยาโดนไม่ได้อ่ะ save ก่อน save ก่อน save ก่อน โอ้ยเหมียวสรุปแล้วเธอไปทำอีท่าไหนเนี่ยแก้วเธอถึงได้แตกเนี่ย อืมเหมียวก็แค่ไปจับหนูหนูตัวนั้นน่ะมันบอกว่ามันจะยกพวกมาหาเหมียวด้วยนะอืมเหมียวกลัวจังเลยเจ้านายไม่ต้องกลัวหรอกเหมียวอยู่กับฉันไม่ต้องกลัว เออเออเออระวังโดนต้นไม้โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย นั่นมันปีนเสาไฟฟ้าขึ้นมานะคะเนี่ย สะพานไปเลยเจ้านายโอ้โหอึ๊บ นี่มันสนามหญ้าอีกแล้ว นี่มันไม่น่าจะใช่โรงเรียนเราแล้วล่ะเหมียวทำไมล่ะ โรงเรียนเราทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะมันไม่น่าจะใช่โรงเรียนเราแล้วอืมเหมียวก็รู้สึกอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วโอ้โหดูถังขยะอันนั้นเราจะไปได้ไหมเนี่ยน่าจะได้นะฮึบหืมเล็กมากเล็กมากอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบตายเมื่อกี้นี้เอออึ๊บไปเร็วๆไปเร็วๆเอ้ยเหนื่อยเหลือเกินโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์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 เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะเจ้านายนี่ยังไม่จบนั่นน่ะสิเหมียวเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยโอ้โหนี่มันอะไรแท่งสีฟ้าอ๋อไปเลยค่ะไปเลยค่ะแท่งสีฟ้านั่นโอ้โห แท่งสีฟ้าวิ่งไว ดีนะเราผ่าน speedrun four มาแล้วเออ อันนี้ถือว่าสบายมากเลยนะคะโอ้โหโอ้โหน่าจะจบแล้วละมั้งด่านนี้จบหรือยังเออข้างหน้านั่นไปเลยโอ้โหวิ่งแล้วมากเอออย่าคูถึงมาแล้วนะคะโอ้โห เสร็จสิ้นกันสักทีโอ้โห เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินเหมียวซังถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายอืมเจ้านาย บ๊ายบายทุกคนเหมียวว่าเหมียวจะต้องยอมรับผิดใช่แล้วแหละทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะเหมียวคุณครูเหมียวมีเรื่องจะบอกอะไรเหมียวคือเหมียวเป็นคนทำแก้วแตกเองแหละก็แค่นั้นแหละเหมียวขอโทษนะอืมทำผิดแล้วยอมรับผิดให้อภัยได้รักคุณครูที่สุดเลย